นอุ้ยหลุมนี้มีปืนหลุมนี้มีปืน บ้าน
เจนนี่
แล้วก็ไปเถอะมา
มีการ์ตูน
เฮ้ยเดี๋ยวเปิดกล่องก่อนเปิดกล่องก่อนมีอะไรอะ เอามาเลย
ตอนที่อยู่ในตอนเสร็จแล้วเราก็
เอาคนละกล่อง
เฮ้ยไม่ขุดหลุมไหนก่อน
ออกแล้วก็ไปส่งกล่อง
เฮ้ยเองเอ้ยเดี๋ยวเราอยู่ข้างหลังเองเองขุดหลุมไหนก่อนมา
แม่ มึงแล้วเราลง
ตัง
story ด้วยอ่ะ
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยเกิดอะไรวะ
ว้ายว้ายตังตีมันดิตีมัน อย่าทำเพื่อนกูอย่าทำเพื่อนกู เก็บตายเลยไหม
เออ
เฮ้ยตังตังตังเอาหลุมนี้หลุมนี้ หลุมนี้บอกเลยดีจัดจ้าตังสตังเอาหลุมนี้ดิ
อุ้ย
ไอ้ซอมบี้ซอมบี้
อุ้ย
อย่าทำเพื่อนกูอย่าทำเพื่อนกูลูกซอมบี้เอ้ยหนีสิวะเอ้ยตายแล้วโอ้ยไม่หลุมนี้หลุมนี้
เป็นเรื่องที่บ้ามาก
ตัง ตังมานี่
แต่สวนสมุน
บอกเลยของดีของดีไอ้หลุมเนี้ยกดเลยนะ
บ้ามาก
ว้ายระวังระวังมันไม่ได้ลูกอุ้ย เพื่อนอย่ามึงตายเหรอ อุ้ย อย่าเก็บไว้ อุ้ยตายแล้ว ตั้งมาเอาหลุมนี้หลุมนี้หลุมนี้บ้างเลย ว้ายมันมีขวานมันมีขวานมันมีขวานตีมันสี่ตังอุ้ย อย่าเก็บของแล้วนะถ้าตังอย่าเก็บของแล้วนะโอเค
ยา
บ้านก็เปลี่ยน
เลย
อย่าเก็บของเราอย่าเก็บของเรา
ไอ้ปืนมาแล้ว RPG
มันใช้ไม่ได้นะเฮ้ยไม่มันใช้ไม่ได้โอเคมาขุดต่อไปเลยเฮ้ยเราเอาหลุมนี้หลุมนี้ บอกเลยดีจัดจ้า
สนกอัศวะข้างหน้า
ว้ายเกตาเกตาอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้เฮ้ยเฮ้ยมันติดไฟ
Oh my god ช่วยด้วย
เฮ้ยเราเอาหลุมนี้ เฮ้ยปืนอุ้ยหลุมนี้มีปืนหลุมนี้มีปืน เฮ้ยอย่าทำเพื่อนตูอย่าทำเพื่อนตู เฮ้ย
แย่มากทำตัวเป็นอีหมา
แต่เกต้ามึงก็ด้วย
อ้าว
หมดยังหลุมหมดยัง
ยังยังยัง
นี่ปืนในกล่องปืนอยู่ในกล่องนี้เอาดิ เนี่ยปืนอยู่ในกล่องนี้หยิบดิ
ลูกเต็มลูก
แป๊บนึง
กล่องเนี้ย ตั้งกล่องนี้
เออแป๊บนึง
ขุดอะไรอยู่เนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยกระดูกเล่ร่อน ได้ปืนอะไรป่ะ
มี
ลูกซอง
นี่เราจะทำไงอ่ะเราใช้ปืนไม่เป็นเลยอ่ะ ใช่ไหมเพื่อน
ฉันชอบเอาโทรศัพท์
เฮ้ยเดี๋ยวเอ็ต้องหาสแลบก่อนนะเอาสแลบมาให้เรา
ถ่ายรูป
เฮ้ยสตังค์เราจะทำไงเราใช้ปืนไม่เป็นเอ้าออกทำไมอ่ะ ตังออกเหรอ
ฮะ
ออกเหรอ เฮ้ยออกทำไม
ไม่รู้
โอ้ นี่มาแต่ไกลเลยไปเก็บปืนของเองไปเนี่ยข้างหลังเนี่ยไปเอลเว้ย โอเคไม่เรายังมีหลุมที่ยังไม่ขุดนะนี่เดี๋ยวเพื่อนแต่ว่าเรายังใช้ปืนไม่เป็นเลยใช้ไงปืนอ่ะ
ไม่รู้
อุ้ยโทษทีโทษทีโทษทีโอ้มานี่ไม่ขุดหลุมก่อน
เราว่าเพื่อน
หลุมนี้หลุมนี้อุ้ยตีทำไมเล่า ตาย ยิงกูทำไม กูจะตายแล้ว อย่ายิงอย่ายิงเฮ้ยหลุมนี้บอกเลยดีจะจัดเพื่อน
แป๊บนึง ขอคูดก่อนออกไป
ว้ายพิกแมน
ใช่แล้ว
อุ้ยไทเดนอุ้ยอุ้ยระวังระวัง มันตีมันตี อย่าทำเพื่อนกูอย่าทำเพื่อนกู อุ้ยอ้าว
เอ้า อย่าเก็บของ
ตายมาเลยเอาเข้ามาเอาตัง
อย่าเก็บของนะ
เป็น ไม่เก็บไม่เก็บ ยิงแม่งยิง แตกว้าว เฮ้ยเราได้ของดีด้วยเพื่อน
เพื่อนเราขอออกจากแมปเองเข้าแมปเรา
ไม่อย่า
ออกแล้ว
เอ็งอย่าออกดิเราจะถ่ายคลิปโอ้ แม่แม่งออกแมปไปเลยดีจัดอยู่คนเดียวก็ได้วะนี่ นี่ ไม่ดีเราจะออกยังไงดีเราขุดหมึก ว้ายไอตัวนี้อีกแล้ว เอาเหรอ อ้าวกระสุนหมด แตก เอายิงไหมเฮ้ย ไอ้พิกแมน มานี่ นี่มาดิมา อุ้ย ตาย ออกทำไมวะ
เข้าแมปมา
เอาเดี๋ยวเล่นก่อนมาหนึ่งเล่นแบบนี้กัน แม่ เป็นนักค้างข่าวค้างข่าว เราว่าคุณต่อเลย บอกเลยดีจะจัดเอาไม่มีใครอยู่เลย เฮ้ยเขาวิ่งวิ่งวิ่งเหรอ นี่ ไง
โลเรื่องกาฟิล
นี่ตาย แตกหนึ่ง โอ้โหเยอะจะจัดเลยตา เข้าแมปยังเนี่ยตัง
อยากไปกิน
อุ้ย
อยากไป
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ถ้าใครชอบแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับบายแกตายแล้วกู